ไม่มีเสือไม่มี
เออเจ้ารับผิดชอบเสือให้ค่อยหน่อยเด้อ
โอเคโอเคค่ะ
ถ้าค่อยลืมเจ้าถือถือกลับด้วยเด้อ
โอเคเดี๋ยวยายจ๋าไปโคกหนองนาให้
เออค่อยย่านค่อยลืมเวลาเพิ่นใส่นั่นใส่นี่ค่อยจะได้แล่นรถ
อ๋อ
โอเค
โหมันเป็นอะไรเนี่ยพลาสติกเหรอ
โอ้ยนี่มันเป็นยางเป็นพลาสติก อันนี้ก็เป็น
ไม่รู้ละค่อย
อ๋อ
พลาสติก
เห็นอยู่โคกหนองนาไม่รู้ของใครค่อยเก็บขึ้นรถ
แต่มันก็นั่งสบายนะเนี่ย
ดีแล้ว เป็นพลาสติก
มันนุ่มดีนะเนี่ย
อ่ะมนโอมขึ้นแล้วนะ
อ้าวมนโอมด้วยเหรอ
บ่บ่ไล่ดอกถ้าไล่แท้นี่ก็
โอ้ยอย่าไล่เด้อขัน
เรียบร้อย
<laughs>
ไล่ไปกับสีม่วง
ลุงจิมทำคลิปมนโอมนะ เอฟ ซี นะฮะอย่าลืมเข้าไปดูคลิปช่องมนโอมด้วยนะครับ
ช่องได้ไล่ก็ไล่เลยผมบ่ได้ขึ้นบ่ได้ขึ้นหยัง
สวัสดีนะคะทุกคน
ของผมคนเบิ่งซ้ำนี่อยู่แล้วบ่ขึ้นหยังเลยช่องไหนอยากขึ้นก็ขึ้นเลย
ลุงจิมลุงจิมเป็นแอดมินช่องมนโอม
คุณจินเป็นแอดมินช่องมนโอมแล้ว
ใช่นะฮะลุงจิมดูแลช่องมนโอมอยู่นะฮะตอนนี้นะฮะ
แอดมินก็อยู่
คุณเรือนสวัสดีครับผม
เออมันเป็น
ที่ดวง ยู เค บอกสวัสดีครับ
ทุกคน
คอนบุรีมากดให้แล้วจ้าโอ้ยขอบพระคุณครับผมคนบ้านเดียวกันครับคอนบุรีบ้านพ่อผมนะครับผม
ที่ไหนคอนบุรี
คอนบุรีโคราช
คุณศรีดาคุณเฉลียวคุณพัทริยาสวัสดีครับผม
ขอบพระคุณครับผม ขอบพระคุณนะครับพี่ คอนบุรีคอนบุรี
คุณสุรีพรสวัสดีครับผมนะคุณละอองแก้วนะฮะสวัสดีคร
คอนบุรีบ้านพ่อผมแต่พ่อผมกับแม่ผมก็ก็หย่าร้างกันแล้วแหละป้ากันัแล้วนะครับพี่น้อง
บ ช่องนี้คือใครป้าตุ๊กไม่เคยเห็นอ้าวช่องอะไรป้าตุ๊กบอกไม่เคยเห็น
ต่างคนต่างอยู่นะครับป้ากันแล้ว สวัสดีครับผมฝากช่องจอห์นนี่แฟมิลี่ด้วยนะครับ
อืมนะฮะจอห์นนี่
ไม่เคยเห็นผมเพราะว่าเอ่อผมไม่ได้อยู่ประจำที่กกอกผมไปไปมาๆเอาเนาะในช่วงที่ผ่านมาตลอดหนึ่งปี
ครับ ครับ
นะครับผมมาทุกครั้งที่ลุงขึ้นศาลแล้วก็ผมไป
เมื่อก่อนชื่อช่องอะไรนะ
อะไรนะ
เมื่อก่อนชื่อช่องอะไรต้องบอกเขา
เมื่อก่อนโหนหวยเลขแม่นครับ
เมื่อก่อนชื่อหอนหัวเล็กแม่นนะฮะครับผม
ใช่ครับตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นจอห์นนี่แฟมิลี่แต่ว่าช่องเดียวกันนะครับแต่ว่าเปลี่ยนชื่อ
อืม ครับ
นะครับก็ฝากด้วยเด้อนะผมกระโดดมากดไลค์แล้วก็ค่อยกลับไปนะครับ
ครับนะฮะก็ช่องจอห์นนี่แฟมิลี่นะฮะเมื่อก่อนชื่อโหนหัวเล็กแม่นนะฮะทุกคนนะครับเมื่อก่อนชื่อโหนหัวเล็กแม่นนะฮะตอนนี้เปลี่ยนเป็นจอห์นนี่แฟมิลี่นะฮะ
อย่าหันกล้องไปทางศาลค่ะอ้าวบางคนบอกว่าให้หันกล้องไปทางศาลบางคนบอกว่าห้ามหันกล้องไปทางศาลคืออันนี้ผมชี้แจงหน่อยผมยอมติดเหลือง
ยายก็ฟังเขา
เออเพราะว่าอย่างน้อยๆให้คนได้เห็นว่าเออผมอยู่หน้าศาลมุกดาหาร
มากกว่าเงิน
อ่านะครับผมยอมติดเหลืองพูดตรงๆเลยนะ
บอก
ผมพูดตรงๆเลย
ก็ทหารแล้วก็จะติดเหลืองส่วนใหญ่นะ
ใช่ครับเพราะว่ามันเป็นมุมเดียวกันไงมุมกล้องเดียวกันเวลาฉายไปแต่ผมยอมติดครับเพราะว่า
อืม อืมใช่ เหมือนคราวที่แล้วที่เรามาครั้งล่าสุดเนี่ยโอ้เหลืองทั้งวัน
ใช่ครับ
เหลืองทั้งวันเลย
เหลืองทุกอันเลยที่ลงไป
เหลืองทุกไลฟ์สดนะฮะก็เท่ากับมาแบบ
ยังไงก็ขอบคุณนะครับคุณพี่นะครับแนะนำนะครับพี่
ไม่ได้ค่าจ้างนะฮะไม่ได้ค่าไม่ได้ค่าโฆษณานะ เอ ไอ เก็บเรียบนะครับ
เอ่อ อะไรนะพี่
คือ เอฟ ซี อุตส่าห์ดูโฆษณาให้ใช่ไหมครับแต่ว่า
อะไร
นะโดนเอไอเก็บเข้ากระเป๋าหมดเลยนะครับคราวที่แล้วนะฮะ
เขียนบอก นะครับคือหันไปมันติดเหลืองเฉยๆนะครับไม่เป็นอะไร
ก็ไม่เข้าใจเขาที่ว่ายายพูด
ติดเหลืองก็หมายความว่ารายรายได้น้อยลงหรือว่าโฆษณาน้อยลงนะครับ
เขาก็พูดก็เลยอยากได้เงินเนาะ
คือผมไม่ไม่เอาเงินครับวันนี้
เขาก็บอกว่าที่ผัวเขาเรียกค่าเบิกเงิน
ผมจะเอากำลังใจครับ
มีหยังเหรอยาย
ไม่เอาเงิน
บ่นอะไรไม่รู้ยายสมอนน่ะฟังไม่ทัน
เราเรื่องรถหมู่บ้านนี่
รถมันเป็นหยัง
รถตำมอเตอร์ไซค์
รถรถรถมอไซค์ตำมอไซค์
ไม่ใช่รถยนต์น่ะตำ
มอไซค์ตำรถยนต์
บอกแล้วฟังแกพูดไม่รู้
มอเตอร์ไซค์
มอ
มอเตอร์ไซค์ตาม
เรื่องเลย
ไซค์ตำรถยนต์
รถยนต์
รถยนต์ตำมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์มันจะข้ามข้าม
รถยนต์ตำมอไซค์
รถยนต์ตามล้อมอเตอร์ไซค์
ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง
โอ้
อ่าแล้วผัวเขาน่ะตกลงเอาเงินแล้วสามพันบาทใช่ไหม
ใครคือผัวใครคือเมียน่ะเห็นไหมพูดก็งงแล้ว
เออ เริ่มเริ่มแต่ตามอิดเลย
ก็ผัว
เริ่มแต่ตามอิดเลยเจ้าเดินทางมาจากเอ่อ
ไม่ เออ เริ่มตั้งแต่ออกจากสุรินทร์
มาจากสุรินทร์
ศรีสะเกษสุรินทร์หมดเลยโอ้
แล้วมาแวะบ้านเสือพาไป
ไปสัมผัสอยู่รถรถผมมามันยังคักไหมมันมีห้อยส้นนะครับมันยังสิได้คัก
อืม
ฮะ
เออ
ไปไปสัมผัสอยู่รถรถครับนะ
นั่นนั่นห้อยส้นไป
ไปไปเบิ่ง
ไปสัมผัสอยู่รถรถมันยังคักนะ
เออไปเอฟ ซี ข่อยก็อยากเบิ่งจนว่าข่อยก็พาไปเบิ่งแหละจัง
มันยังคักนะครับผม
จากที่มีคนยี่สิบคนข่อยพาไปดูรถมีคนแปดสิบคนเลย
โอ้
อ้าว
มา
ย่างไปในย่านในลอยอยู่
นะครับ
โอ้โหใส่มันมีสัมผัสมากขึ้น
อยากไปผมก็จะไปด้วยนะครับอ่ะ
อ๋อ
อะไร
ไปนะครับ
รถ
มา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 
รถเจ้าถือมอเตอร์ไซค์ตำ
ยายสมอนแถลงข่าวทีเดียวไปเลย
ข่อยนี่แหละตามเขา
โอ้เจ้าตำเขา
เออ
โอ้เจ้าก็เสียเงินให้เขา
มัน มันเด็ดตรงนี้แหละเขาบอกว่า
มัน
เขาจะเรียกเอาเงินเป็นก้อนใหญ่ยายสมอน
เขาจะเรียกเอาเงินยายเยอะ
ยายสมอนก็จะไปขายบ้านมา
โอ้
ๆค่อยไปขายบ้านขายอะไร
ให้เขาแล้วทีนี้
เจ้าที่บ่เจ้าที่บ่ได้ไปขายสารกลางมาให้เขาเสีย
ให้เขา จ้าสงสัยอยู่นี่ เนี่ย
ไหน
ไงตาหายไปข้าง
ตาหายไปกลางหนึ่ง
เออตาบอด
ห้าหมื่นจะอยู่ไหมลุงจิมเนี่ย
สามศูนย์ หกสี่
เนี่ยมันจะมันแล้วมันเป็นเดือนวันเกิดของยายสมรด้วยนะยายสมรเกิด
อย่าพลาดนะสามศูนย์หกสี่
เกิดเดือนนี้แต่วันที่สิบเก้า
ตัวนี้มันเผยแล้วนี่
ฮะอย่าไปดึง
ไปทุกส่วนแล้วเนี่ย
ดึงอย่าไปดึง
ไม่ใช่ค่อยวัดนี่
เออ
ตัวนี้ตัวนี้เนี่ยนิ้วนิ้วชี้เข้าไม่ได้
เอาอย่าบังกล้องสิยายเดินข้างๆ
นี่นี่
มันเข้าได้แต่ไม่
เออ
ยาย
เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปเห็นแล้ว
ยายดูเด้อ อันนี้นิ้วชี้เข้าไม่ได้
แต่อันนี้เข้าได้
อันนี้นิ้ว